กลางใช่ไหม ได้แจ๋วเลยครับ
ใช่พี่ปล่อยเลย
<laughs> ขี้ ครับก็ งูเหลือมครับอยู่บนรั้วซึ่งเคสเนี้ย เจ้าของบ้านปกติตัวเล็กเขาพยายามที่จะจับได้แต่ตัวนี้เขาไม่ไหวจริงๆครับเพราะตัวมันใหญ่ผมดูแล้ว3ไปปลายเกือบ4นะครับเดี๋ยวมาจับกันโอเคครับพร้อม ใช่ไหมกลางใช่ไหม ได้แจ๋วเลยครับ ครับเรากำลังขึ้นไปแล้วนะ ผมจะค่อยๆจับนะครับ ตอนนี้มีการเคลื่อนไหวครับ ตรงนิ่งๆนิดนึงครับ
พูดดังหน่อยนะพี่
ครับใจเย็นครับ
แป๊บนึงนะโยแป๊บนึงนะ หรือมันติด ไม่น่าติด ได้
ไม่ถึงว่ะ
หึ ได้ปะ
ห่าง
ได้ไหมมุ้ยพี่โยมันเลื้อยแล้ว
ปล่อยครับปล่อย ขี้เต็มตัว ปล่อยครับ
ใช่พี่ปล่อยเลย
<laughs> ขี้เต็มตัว ปล่อยครับ ครับ เดี๋ยวปล่อยแป๊บนึงครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปดักนู้น
อ่ะพี่โยเร็ว เร็ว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 
ปล่อยนะ ได้แล้วเฮ้ก็ยากนิดนึงครับตั้งแต่ข้างบนแล้วคือเขาเริ่มรู้ตัวพอรู้ตัวเขาถอนหัวปุ๊บ บันไดมันไกลจากตัวผมละ ฉะนั้น การที่ถึงเขาเนี่ยเรามีโอกาสบันไดพลิกก็เลยผมเลยปล่อยครับพอปล่อยอิสระเนี่ยพอไหลไปถึงจุดตรงนู้นปุ๊บ เราเสียเปรียบเพราะว่าเราไม่เห็น สัดส่วนลำตัวมันเห็นหัวแค่ริมๆครับมันเสียเปรียบมันพอดีโชคดีครับเพราะฝั่งนี้มันเป็นกำแพงแล้วก็ มันไปต่อไม่ได้ฉะนั้นเลยบังคับเขาลงครับก็คือเขาจะเข้าป่าเพราะว่า มาจากฝั่งนี้แน่นอน นะครับนี่ผมว่า4 เมตรได้ สบายมากตัวใหญ่ครับ ได้แรง นะครับก็ภารกิจสำเร็จครับ
ที่อยู่ดับเพลิงบางเขนป่ะครับ
ใช่ครับผม
อืมสองตัวนี้ นิ่ง
เล็กไปเลยครับ เล็กไปเลยครับ เข้าไปทีลูก ปกติจะม้วนเข้าหามืออย่างนี้มันแรงหมดแล้ว สวยครับตัวเป็นลูกเลย
อืม
งูใหม่ครับ
อืมไม่มีอาหารกินด้วย
ผมพรุ่งนี้ก็คือดักแมวครับ ดักก็คือจะกินแมว
นี่มันมีกระรอกครับชอบ
โหกระรอกน่าจะเล็กไป
วิ่งไปวิ่งมา
หรือมันกินหมา
จบครับ เชือกหนึ่งเส้นครับครับเหนื่อยครับการภารกิจเสร็จแล้วก็ มันยากหลายๆอย่างนะครับปัญหาการทำงานก็คืออุปสรรคมีอยู่แล้วแต่เราจะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลัก นะครับถ้าทำไปแล้วแล้วเราไม่ปลอดภัยเราโดนกัดก็ ไม่ทำครับเราจะ ทำให้มันปลอดภัยที่สุดนะครับแล้วก็จบให้สวยที่สุดก็คือ เรา ไม่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็หมูได้รับบาดเจ็บให้น้อยที่สุดครับ เพื่อนำเข้าไปสู่ธรรมชาติต่อไปครับขอบคุณครับ